สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะลองมาดูลักษณะโจทย์แบบใหม่กันบ้างนะคะ ลองดูว่าเราจะใช้วิธีไหนในการหาคำตอบของโจทย์แบบนี้นะคะ อย่างเช่น มีริบบิ้นอยู่ สาม สี ยาว หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร และ สองร้อยสี่สิบ เซนติเมตร ตามลำดับ ถ้าต้องการตัดไปห่อของขวัญให้ยาวเท่าๆกันทุกเส้น และให้ยาวที่สุดโดยไม่เหลือเศษ จะได้ริบบิ้นยาวเส้นละเท่าไหร่ จากโจทย์ข้อนี้นะคะ เราจะมาดูเนาะ เราจะเห็นคำสำคัญอยู่หรือประโยคที่สำคัญอยู่นะคะ อย่างเช่นสีเหลืองที่ทำให้เห็นเด่นชัดก็คือคำว่ายาวเท่าๆกันทุกเส้น และคำว่ายาวที่สุดโดยไม่ให้เหลือเศษ โดยตัวนี้เนี่ยนะคะ อย่างเช่นคำว่ายาวเท่าๆกันทุกเส้น เอ๊ะ เราก็ต้องมานึกดูว่ายาวทำยังไงนะ มันถึงจะยาวเท่าๆกันทุกเส้นได้ใช่ไหมคะ มันมี เอ่อ เครื่องหมายอะไรที่จะทำได้บวกลบคูณหารเนี่ย เราต้องคิดในใจละ ไอ้คำว่ายาวเท่าๆกันทุกเส้นเนาะ แน่นอนมันต้องเป็นการอะไรคะ เท่าๆกันหารนั่นเองนะคะ แล้วยังมีคำว่าอะไรคะ ยาวที่สุดโดยไม่ให้เหลือเศษ แน่นอนค่ะ ยาวเท่าๆกันทุกเส้น ยาวที่สุดโดยไม่ให้เหลือเศษ นั่นก็คือมีคำว่าหารใช่ไหมคะ มีคำว่ามากหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะคะ แน่นอนมันจะต้องคือหรม หรม บางคนบอกว่า อ๋อ ตอนสมัยเด็กๆเนาะ หรือไม่ครูเอ็มก็ชอบพูดว่า หรม ห้ามเรียนมาก แอบ ไม่ใช่นะจ๊ะ ไม่ใช่ห้ามเรียนมากค่ะ แต่หรม คือหารร่วมมากนั่นเองนะคะ เราลองมาดูว่าจะใช้วิธีในการหาอย่างไรนะคะ อ่า หารร่วมมากหรือหรมเนาะ ตะกี้เรามีริบบิ้นเนาะ สามเส้นนะคะ เส้นแรกยาว หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร เส้นที่สองยาว หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร และเส้นที่สามยาว สองร้อยสี่สิบ เซนติเมตร ในการสอนครั้งนี้นะคะ ครูเอ็มจะใช้วิธีการหารสั้นนะคะ โดยเราจะหารสั้นเนี่ยทั้งหมด สาม ตัวพร้อมๆกัน เพราะมันคือการหารร่วมมาก แปลว่าเราจะต้องหาตัวเลขนะคะ ที่สามารถหาร สาม จำนวนนี้ได้ทั้งหมด เราสังเกตดูนะคะ ข้อนี้เนี่ยมันลงท้ายด้วยศูนย์แน่นอนแหละนะคะ ถ้าลงท้ายด้วยศูนย์เนาะให้ใช้ สิบ หารเลยค่ะ ง่ายที่สุดนะ สิบ หาร หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็จะได้ สิบห้า นะคะ สิบ หาร หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็จะได้ สิบแปด และ สิบ หาร สองร้อยสี่สิบ ก็จะได้ ยี่สิบสี่ ต่อมาเราก็ต้องมาคิดต่อนะคะว่า สิบห้า สิบแปด และ ยี่สิบสี่ เนี่ย จะมีอะไรที่มาหาร สาม ตัวนี้ได้ทั้งหมด จะเห็นว่าจะเป็นเลขสามนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่เครื่องหมายหารสั้นลงไปนะคะ ตามด้วยเลขสามที่เราจะหารใช่ไหม สามหาร สิบห้า ได้ ห้า ใช่ไหมคะ หาร สิบแปด ได้ หก และหาร ยี่สิบสี่ ได้ แปด ต่อมาเราก็ต้องมาดูนะคะว่า ห้า หก และ แปด เนี่ย จะมีอะไรที่จะสามารถที่มาหารได้ทั้งหมดทั้งสามตัวไหม จะเห็นว่า มันไม่มีจำนวนไหนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ทำไมคะ เราจบกัน เราจบกันก็ใส่เครื่องหมายนี้ไปเลยค่ะ ขีดเส้นใต้ไปเลย สอง เส้นนะคะ ต่อมาเราก็ต้องมาดูว่า โอ้ เพราะฉะนั้นนะคะ หรมเราจะเอาเฉพาะตัวเลขที่นำมาหารนะคะ จะเห็นว่ามี สิบ และ สาม ที่มาหารลงตัวใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น หรมก็คือเอา สิบ นะคะ คูณกับ สาม นะคะ ก็จะได้เท่ากับ สามสิบ นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ตอบเลยว่าริบบิ้นยาวเส้นละ สามสิบ เซนติเมตรนั่นเองนะคะ เราลองมาเช็คดูอีกทีหนึ่งนะคะ มีคำว่าอะไรนะคะ ยาวเท่าๆกันทุกเส้นนะคะ ยาวที่สุดโดยไม่ให้เหลือเศษ เพราะฉะนั้นยาวเท่าๆกัน ยาวที่สุดก็จึงหาหรมนั่นเอง หรมคืออะไรนะคะ หารร่วมมากนะคะ เดี๋ยวโจทย์แค่นี้ เดี๋ยวเราทุกคนลองไปฝึกทำดูนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปที่สองกันเกี่ยวกับโจทย์ปัญหาหรมค่ะ